ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน
อ๋อเราว่าเออคลุกข้าวให้หมานะเดี๋ยวนี้หมาจรจัดเยอะนะ
นะอ่าให้อาคือเขาให้หมาก็จะได้บุญเหมือนกันแหละแต่ว่าจะไม่มากเท่ากับให้กับมนุษย์
ครับ ครับ โอ้ครับ
ถ้ากับให้มนุษย์ให้กับมนุษย์ก็ต้องดูก่อนว่ามนุษย์ประเภทไหนถ้าให้กับคนที่ไม่มีศีลคนที่เป็นโจรเป็นขโมยอานิสงส์ก็เกิดไม่มาก
ครับ
ถ้าเกิดว่าให้กับ
อ๋อแต่แต่แต่ก็ยังยังได้บุญอยู่
ก็ยังได้บุญอยู่แต่ว่าไม่มากอ่าแต่ว่าน้อยหน่อยนะแต่ก็ยังถือว่ามากกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ
แต่ถือว่าน้อยหน่อย ครับ โอ
อ่าถ้าเขาไม่เลวกว่าสัตว์นะพูดจริงๆอะนะอ่าเจริญพรแต่ถ้าเกิดว่าให้กับคนที่มีศีล
้ <laughs> ครับ
ก็อานิสงส์ก็จะเกิดขึ้นมามากคนที่มีศีลไม่ได้บวชนะคือคนที่มีศีลครบนะ
อ๋อ อ๋อ คือเราก็ดูว่าคนดีอ่ะ
คนดีนะถ้าเกิดว่ามีศีลมากอานิสงส์ก็จะมากเพราะฉะนั้นเขาถึงนิยมให้ทานกับพระสงฆ์
เออ ครับ เพราะ
เพราะว่าพระสงฆ์นี่มีศีลมาก
โอ้ใช่
อ่าเขาอ่าในใบบทสังฆคุณถึงบอกว่าปุญญเขตตังโลกัสสะ นะ
ปุญญะเขตตัง
ปุญญเขตตังโลกัสสะก็คือเป็นเนื้อนาบุญของโลก
โอ
เป็นนาแห่ง้การหว่านบุญนะพระสงฆ์เนี่ยเพราะฉะนั้นญาติโยมอ่าเป็นนาดี
นาดี หวานไปนี่
อ่าเต็มที่บุญเกิดเต็มที่เพราะฉะนั้นจึงนิยมถวายทานแก่พระสงฆ์เพราะว่าถือว่าได้อานิสงส์ได้บุญมาก
ครับ
เจริญพรและก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ทานตามกาล
ครับ
ให้ทานตามกาลเช่นกฐินนะการการกฐินนี่เออช่วงกฐินนี่ส่วนมากจะได้อานิสงส์เยอะ
อ๋อครับครับ ปีหนึ่งมีหนเดียว
ปีหนึ่งมีหนเดียว
อ่าหรือว่าเข้าพรรษาก็อ่า
อ่า อันนี้พูดพูดเรื่องแค่ วัตถุทานนะการให้ทานนะทานแค่วัตถุทานอย่างเดียวอาตมาไม่ได้พูดถึงจำนวนนะ
ครับ โอ
อ่าไม่ได้พูดถึงจำนวนนะว่า
้ นี่ยังไม่ได้บอกเลยทำเยอะได้อะไรไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย
อาอาตมาไม่ได้บอกว่าทำเยอะได้บุญเยอะทำน้อยได้บุญน้อยนะไม่ได้พูดถึงจำนวน
โอ้ นี่ยังไม่เกี่ยวกับจำนวนเลย
นะไม่ได้เกี่ยวกับจำนวน
คือว่าความตั้งใจดีของเราไอ้การแสวงหามาโดยความชอบอะไรต่ออะไรสำคัญกว่าแล้วก็ผู้รับที่ว่ามีศีลไม่มีศีลเป็นคนดีไม่คนดี
นะ อ่าเจริญพร อ่าเจริญพรนะ เจริญพรนะ
หรือบางทีอ้าวเราเราไม่ใช่ว่าพระหรอกเราจะสงเคราะห์คน
เจริญพร
ดูซะหน่อยว่าคนมันเป็นยังไง
เจริญพรอย่างนั้นแหละนะ
โอ้ไม่ใช่กระหลับหูหลับตาให้เฮ้ยได้บุญเนี่ยมันยิ่งเอาไป คือคล้ายๆว่าบางทีก็ไปส่งเสริมให้เขาทำไม่ดี
เจริญพรอันนี้แค่วัตถุทานนะ
ครับ
ยังมีทานอีกหลายประเภท
ยังมีอีกหลายประเภทแหละครับโอ้โหคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวต้องมาฟังกันต่อแล้วครับยังมีอีกหลายประเภทจริงๆครับทำบุญให้มันถูกต้องถูกช่องแล้วก็ได้ผลเยอะนะครับ
ยังมีอีกนะเจริญพรโยม อ่ะเจริญพรโยม
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ สนทนาเรียกว่าธรรมสากัจฉานะครับหลวงพ่อ
เจริญพรถูกต้อง
เรื่องการทำบุญแล้วก็ หลวงพ่อก็บอกว่านี่เราพูดถึงเฉพาะการให้ทานด้วยวัตถุ
วัตถุทานก่อน
เอามียังไงอีกบ้างเอา
ยังมีทานอีกหลายประเภทเช่นอภัยทาน
อภัยทาน
อภัยทานนี่คือการให้อภัยกัน
ครับ
สำคัญกว่าวัตถุทานอีก
เอ
นะ
ยังไง
คือวัตถุทานนี่ได้อานิสงส์ก็จริงแต่ว่าอภัยทานนี่ก็มีอานิสงส์มากเหมือนกัน
ครับ
นะโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายไม่ต้องลงทุนทรัพย์สินอะไรแค่ให้อภัยเรียกว่าอโหสิกรรมแก่กัน
โอ้ โอ้ครับ
นะ คนไหนที่เคยจองเวรคนที่เคยอาฆาตมาตร้ายหรืออะไรกับเราเราก็อโหสิแก่กัน
แหมพูดอย่างนี้บางทีฟังดูเป็นอุดมการณ์ใหญ่โตนะครับแต่จริงๆเรื่องเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกอย่างเรามาวัดเนี่ยจะทำบุญแท้ๆเลย
เจริญพร เจริญพร
บางทีนะแย่งที่จอดรถกันเอ้า
อ่าอย่างนั้นแหละนะ
เออหรือว่า
หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
บางทีก็ไม่ใช่ว่าด่ากันหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามองหน้าละ
อ่า อ่าคอมเมนต์กันแล้วทีนี้นะใจไม่เป็นบุญแล้วทีนี้
เออไอเราจะจอด เราจะจอดตรงนี้ไอ้คันนู้นเขาออกเราไปจอดอยู่ไอ้นั่นเข้ามาปาดหน้า
อ่า อย่างนี้ก็มีนะ
ทำไมทำอย่างนี้
อ่าไม่ค่อยให้อภัยกัน
ครับอาจจะไม่ได้ลงไปต่อว่ากันด้วยซ้ำแต่ว่าใจมันนึกนะ
เพราะฉะนั้น เพราะอ่าเจริญพรใจใจเริ่มจะขุ่นมัวแล้วไม่ไม่ผ่องใสแล้วนะอย่างนี้อย่างนี้ก็มีอย่าง
ครับ ครับแล้วถ้าเราถ้าเราแล้วเราควรจะทำจิตยังไงครับแบบนี้
คือถ้าอย่างนี้ก็อย่าไปถือสากัน
ครับ
พูดได้ง่ายคือให้อภัยกัน ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรจริงๆก็ต้องให้อภัยกันเพราะว่าตั้งใจมาดีแล้วจะมาทำบุญทำทาน
ครับ อ๋อครับ
นะ ก็ขอให้ให้อภัยทานเป็นบุญเถิด
โอ
นะอ้ย่าไปผูกอาฆาตพยาบาทแก่กันและกันเลย
โอ
นะต้อ้งนึกอย่างนี้
คือ บางทีเราไปนึกว่าขั้นตอนของการทำบุญนะมันไปอยู่ในศาลา
ถูกต้องเจริญพรเจริญพร
ในโบสถ์เดี๋ยวต้องไป ไหว้พระก่อนไปรับศีลก่อนเอาของไปถวายก่อนบุญถึงมันจะกระบวนการบุญเริ่มตรงนั้น
เจริญพร เจริญพร
แต่ไอ้ตรงจอดรถจอดลาเดินลงมานี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จริงๆไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่โยมเจริญพร้
โอ
นะทีนี้นอกจากอภัยทานแล้วก็จะมีทานที่สูงกว่าทานทั้งปวงซึ่งพระพุทธเจ้านี่
ครับ
ให้การสรรเสริญทานประเภทนี้มาก
ครับ
และก็สรรเสริญและก็พยายามอยากให้คนทำทานประเภทนี้เยอะๆซึ่งปัจจุบันสังคมเราในขาดทานประเภทนี้
ครับ เอออะไรล่ะ
ก็คือธรรมทาน
ธรรมทาน
ธรรมทานพระพุทธองค์ตรัสรับรองเลยว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติแปลว่าการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ยชนะการให้ทั้งปวง
ครับ โอ้ โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาตีความกันอีกว่าคำว่าให้ธรรมะนี่ ให้ยังไง
ใช่ครับ
เราเป็นโยมฆราวาสนี่ให้ได้ไหม
จะเอาธรรมะที่ไหนไปให้เขามันจะเป็นไปได้ยังไงโอ
เอาธรรมะที่ไหนไปให้ อ่าเจริญพรหลาย้คนก็เข้าใจว่าการให้ธรรมะเป็นทานในส่วนมากจะเฉพาะพระ เพราะว่าพระจะรู้อาต้องสั่งสอนอันนั้นก็ถูกนะอันนั้นก็ถูกอยู่หรอกแต่เราเป็นฆราวาสเราก็ทำธรรมทานได้
ต้องสั่งสอน อืม ยังไง
ทำได้อย่างไร ทำเองก็ได้
ครับ
โดยตรงก็ได้หรือมีส่วนร่วมในการทำก็ได้
ครับ
ทำเองก็ได้สมมุติว่าถ้าเกิดฆราวาส คนใดที่มีภูมิธรรมศึกษาธรรมะมาเยอะหรืออาจจะเคยบวชเรียนเขียนอ่านมาแล้วสึกไปเป็นฆราวาส
ครับ
ก็สามารถพูดธรรมะ หรือสอนธรรมะได้
โอ
ให้ด้วยตน้เองก็ดีแต่ถ้าว่าฆราวาสญาติโยมท่านใดที่
ครับ
ไม่มีภูมิธรรมไม่ค่อยจะรู้เรื่องธรรมะแต่อยากจะให้ธรรมทาน
ครับ
ก็ไปนิมนต์พระมาเทศก็ได้
อ๋อ
เอออันนี้นิมนต์พระมาเทศแทนก็ได้มี
ครับ
หรือถ้าไม่ไปนิมนต์พระมาเทศก็ไปเชิญคนที่มีภูมิธรรมมาเทศมาสอนมาบอกก็ได้
โอ
หรือถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็มีส่วนร่วมในการทำมาทานก็ได้เช่น
้
อ่าทำทำซีดีธรรมะแจกสิเออมีสนับสนุนรายการอย่างรายการอย่างนี้ก็มาสนับสนุนได้เป็นสปอนเซอร์ได้
โอ้ อ๋อพวกรายการธรรมะบางทีพระท่านต้องต้องไปควักกระเป๋ามาเช่ารายการสถานีวิทยุก็มีนะ
เนอะอ่า อ่าเจริญพรอย่างนั้นแหละอ่าเป็นเป็น อ่าเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ได้
โอ้ก็เป็นหน้าที่ญาติโยมมาช่วยกันดีกว่าโอ้
หรือ ใช่ใช่เจริญพรการให้ธรรมทานมีหลายแบบเพราะฉะนั้นอ่าจะเป็นให้เองก็ดีให้มีส่วนร่วมในการให้ก็ดีนี่
พิมพ์หนังสือธรรมะเอ
พิมพ์หนังสือธรรมะก็ได้
อครับ
แจก ซีดี เอ็ม พี สาม หรือ อาจะเป็น เอ็ม พี สาม ธรรมะเป็นเทปธรรมะเออ
องค์ไหน องค์ไหนท่านเทศดีถูกใจแหมวัดวัดเขาอัดเทปอัดซีดีมาแจกเราก็ไปร่วมทำบุญกับเขาว่าโอ้โหนี่นี่นี่
เจริญพร เจริญพร
ท่านไปปั๊มมาอีกเยอะๆเลยเดี๋ยวโยมเอาไปช่วยแจกด้วยนี่นี่เอาตังค์ไปนี่อย่างนี้โอ้ยอย่างนี้ก็ได้
อ่าเจริญพรเดี๋ยวโยมเดี๋ยวโยมช่วยแจก อ่าอย่างนี้แหละอ่าอย่างนี้เป็นธรรมทานได้
โอ้ไอโดยโดยที่เราไม่ต้องไปสอนเอง
หรือหรือ อ่าเจริญพรหรือมีส่วนร่วมในการ
ครับ
อ่ายังไงสนับสนุนพระเณรให้ได้เรียนหนังสือก็ได้
โอ้เออ
อันนี้ก็ถือเป็นธรรมทาน
มุมนี้มองไม่เห็นครับ
อ่าคือพระเณรท่านจะเรียนหนังสือท่านหรือถวายจตุปัจจัยเป็นค่าพาหนะเดินทางก็ได้
เออยังไงครับ โอ้ใช
อำนวยความสะดวก่ ให้ท่านได้ไปเรียนหนังสือได้ไปศึกษาธรรมะ
ขอให้รู้เถอะว่าท่านไปเรียน
อ่าขอให้รู้ว่าท่านไปเรียนอย่างนี้ก็ได้
ท่านต้องการสิ่งใด
อ่าเจริญพร
โอ้เพราะบางทีมันความต้องการนี่ก็อาจจะแปลกๆแบบ
นะเป็นมีส่วน อ่า
โยมคือถ้าสมัยนี้ถ้ามันไม่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำรายงานไปส่งเนี่ยมันลำบาก
ลำบากโยม
โอ้ต้องไปยืมคอมพิวเตอร์เขาใช้อะไรเขาใช้ บางทีเราก็อาจจะถ้าถวายสิ่งนี้แล้วช่วยให้การเรียนการศึกษาท่านราบรื่น
อ่าเจริญพร
ก็เป็นธรรมทาน
ก็เป็นธรรมทานได้
โอ้โหนึกไม่ถึง
อ่าเพราะฉะนั้นธรรมทานเนี่ยก็อย่าเข้าใจว่าเฉพาะพระที่จะต้องให้ธรรมทานได้นะญาติโยมฆราวาสก็ให้ธรรมทานได้
อ๋อครับ ครับ เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นนะโยมเจริญพร
หลวงพ่อถ้าอย่างนั้นต้องถามอานิสงส์แล้วธรรมทานเนี่ยอานิสงส์เนี่ยเป็นยังไงพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าเหนือสิ่งอื่นเนี่ยอานิสงส์เป็นยังไง
อานิสงส์ของธรรมทานนี่ก็คือ ให้การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงเป็นธรรมทานก็คือว่า อานิสงส์ของการชี้นำคนให้พ้นทุกข์
ครับ
นะตนเองก็จะได้อานิสงส์มากมายเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าเกิดถ้ายังมีกิเลสไม่มากนะก็เกิดไม่กี่ชาติก็ได้เป็นพ้นทุกข์เหมือนกัน
ครับ โอ
นะ
้
ก็ตัวเองก็จะได้พ้นทุกข์ด้วย
ครับ
หมายความว่าหมดกิเลสพ้นทุกข์คือหมดกิเลส
ความพ้นทุกข์นี่มันคือมันสำคัญกว่าอย่างอื่นนะ
สำคัญกว่าอย่างอื่นโยม
ไปบางทีไปเกิดในสวรรค์หรือว่าไปเกิดเป็นเศรษฐีอะไรมันก็ยังทุกข์อยู่ล่ำไป
คือถ้าถ้า
เกิดเป็นเศรษฐีนี้เกิดลูกตายลูกติดยาเสพติดโอ้ทุกข์น่าดูนะหลวงพ่อนะ
อ่าเจริญเจริญพรแต่ความพ้นทุกข์นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา
อ๋อเป็นเช่นนั้น
เพราะฉะนั้นในความพ้นทุกข์นี่ก็ก็อย่ามองว่าหลังจากตายไปแล้วหรือเป็นพระอรหันต์เท่านั้นนะถ้าเรามองในระดับต่ำลงมาหน่อยพ้นทุกข์ในระดับสังคมในระดับครอบครัวก็มี
ครับ ยังไงครับ
คือถ้าเรามองความทุกข์คือปัญหา
ครับ
อ่าพ้นทุกข์ก็คือหมดปัญหา
เออ
นะ
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีปัญหา
บ้านนี้ไม่มีปัญหา
อยู่กันสบาย
อ่าอยู่กันสบายคือพ้นทุกข์
เฮ้ย โอ้เราไม่เราก็ไม่ค่อยมี
นะคือมองในระดับต่ำลงมานะ
เออคนอื่นเขาทะเลาะเบาะแว้งกันแทบตายแย่งมรดกบางไอ้โน่นไอ้นี่แล้วไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นความ
ครับ
ความพ้นทุกข์นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดนะบางคนรวยนะแต่ว่ามีทุกข์มาก
เออ ครับ ปัญหาเยอะ
ปัญหาเยอะนะเหมือน
เรื่องเยอะ
อ่าเหมือนอ่านักธุรกิจท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ
นะทำธุรกิจแข่งขันกันนะสูงมาก และวันวันหนึ่งนี่คิดแต่เรื่องเงินเรื่องตัวเลขเรื่องการบริหารบริษัทอะไรต่างๆเครียดในที่สุดป่วยเป็นไมเกรนปวดหัว
ครับ ครับ อ่าไอ้ที่ว่าปวดหัวข้างเดียวตึบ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 เนี่ยนะ
นะมัน ปวดหัวคันเดียวนั่นแหละไปหาหมอที่ไหนหมอก็ให้ยามาทานให้ยามาทาน
ครับ
ยากองพะเนินเทินทึกเลยไม่รู้จะทานของหมอไหนดี
ครับ
นะในที่สุดไปหาหมออีกหมอก็บอกว่าให้ยาคุณต่อไปไม่ไหวแล้ว
ครับ
เอ้าทำไมล่ะหมอก็บอกเพราะว่าถ้าให้ยาคุณต่อไปเนี่ยคุณจะเป็นคนติดสิ่งเสพติดจะเป็นคนติดยาไป
โอ
เพราะว่ายาที่ให้มันมีส่วนผสมของมอร์ฟีนฟินนะจะกลายเป็นคนติดสิ่งเสพติด
้ อ๋อครับมันก็กดประสาทบ้างอะไรต่ออะไรของมันบ้าง
อ่า คุณคุณเป็นนักธุรกิจร่ำรวยใหญ่โตเนี่ยคุณจะติดสิ่งเสพติดไม่ได้นะ
ครับ
แล้วทำยังไงล่ะหมอถามอีก ก็เอาอย่างนี้ดีไหมหมอก็แนะนำ คุณนี่นะให้คุณเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้
ครับ
ไปหาหมอที่ไหนก็ได้ที่รักษาคุณโดยไม่ต้องใช้ยา
โอ
อ่าซึ่งคุณเป็นนักธุรกิจคุณต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจอยู่แล้วนี่
้ ครับ
นะคุณก็เดินทางไปดูที่ประเทศไหนที่มันรักษาโดยไม่ต้องใช้ยาบ้าง
อ๋อครับ
นะแกก็ไปแสวงหานะแสวงหาคุณหมอได้ยินข่าวที่ไหนก็ไปหาก็ใช้ยาทั้งนั้นเลย
ครับ
นะคนไปหาว่าหมอคนไหนเก่งก็ไปหาใช้ยาทั้งนั้นเลย
ครับ
ในที่สุดกลับมาประเทศตนเองอยู่พม่านะ
ครับ
เป็นนักธุรกิจชาวพม่าวันหนึ่งเดินผ่านสำนักกรรมฐานเนาะ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเขาประกาศออกไมค์นะยุบหนอพองหนอนี่นะแก้ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกำลังปฏิบัติธรรมกั้นอยู่
โอ ครับ
สงสัยเหลือเกินว่าเขาทำอะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าวัด
ครับ
รวยก็จริงแต่ไม่ค่อยได้เข้าวัดก็เลยไปถามเจ้าสำนักเจ้าสำนักเป็นโยมนะเป็นโยมด้วยกันก็ถามว่าทำอะไรกัน
ครับ
ทำอะไรกันอย่างนี้บอกว่าปฏิบัติธรรมนะเดินจงกรม
ครับ
เอ๊ะอยากจะปฏิบัติบ้าง สงสัยเดินอยากอยากปฏิบัติบ้างอาจารย์ก็ถามว่า คุณจะปฏิบัติกรรมฐานเดินจงกรมนั่งสมาธินี่เพื่ออะไร
ครับ
แกก็บอกว่าแกเป็นนักธุรกิจทำงานหนักป่วยปวดหัวเป็นไมเกรน
อ่า
อยากจะนั่งให้ไมเกรนนี่มันหาย
เออ
เออ อาจารย์กรรมฐานก็บอกว่า ถ้าคุณคิดว่าจะมานั่งกรรมฐานเพื่อจะให้ไมเกรนหาย
ครับ
คุณไม่ต้องมา
อ้าว
เพราะกรรมฐานนี่ไม่ได้มีไว้แก้ไมเกรน
ครับ
กรรมฐานนี่มีไว้พ้นทุกข์ดับทุกข์
โอ้
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดจะดับทุกข์นี่คุณถึงมา
อ๋อครับ
อ่าอาจารย์บอกอย่างนี้แกก็ผิดหวังนะกลับไปที่บ้านนั่งคิดนอนคิดอยู่สามวันนะ
ไมเกรนขึ้นอีก
อ่าไมเกรนขึ้นอีกแล้วในที่สุดคิดได้ถึงบางอ้อเนาะอ้อไอ้ไมเกรนเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนึกได้นะถ้าไปบอกอาจารย์กรรมฐานว่าไปนั่งเพื่อดับทุกข์ก็คือแก้ไมเกรนนั่นแหละโอ้นี่เรามันโง่จริงๆ
เออ เออ มันใช้ได้นี่หว่าเออ
เออก็เลยไปเลยวันรุ่งขึ้นไปใหม่
ครับ
มาทำไมอาจารย์ถามอีก
ครับ
มานั่งกรรมฐานนั่งเพื่ออะไรดับทุกข์อ้าวนั่งได้
อ้าวจัดการเลย
อ่าอาจารย์ก็ให้นั่ง
พองหนอยุบหนอไป
แกก็อ่าแกก็ตั้งใจนะเพราะว่าคนปฏิบัติใหม่นี่นะตั้งใจปฏิบัติ
ครับ
จากการดื่มด่ำจากพระกรรมฐานนั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนานี่เจ็ดวัน
ครับ
ไมเกรนหาย
เออ
ไมเกรนหายนะโอ้มันดีจริงๆเลยดิไม่ต้องใช้ยาเลยแต่ก่อนใช้ยารักษาไปไม่รู้เท่าไหร่
ครับ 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 ครับ
นะตอนนี้ไม่ต้องใช้ยาหายมันดีก็เลยไปชวนญาติพี่น้องไปชวนพ่อแม่ไปชวนภรรยาชวนลูกๆหลานๆมาร่วมกันปฏิบัติ
ครับ
เปลี่ยนศาสนาจากศาสนาพราหมณ์มานับถือศาสนาพุทธเป็นชาวพุทธในที่สุดร่ำรวยตั้งเจ้าเป็นสำนักเองเลย
อ๋อ
ไปเปิดสำนักเป็นของตนเองเลยโด่งดังอีก
อ๋อ ก็ชักชวนผู้อื่นปฏิบัติธรรมเลย
ปฏิบัติธรรมเลยเพราะฉะนั้นแล้ว นะก็จะถามญาติโยมทั้งหลายที่ฟังหรือโยมที่เป็นพิธีกรนะว่าเราปฏิบัติธรรมนี่ไม่ใช่เพื่อที่จะว่าไปได้นั่นได้นี่
ครับ ครับ
นะบางคนนี่มานั่งไม่ใช่ว่าปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์อะไรหรอกนะปฏิบัติเมื่อวันหน้าจะออกอะไร
อ๋อ
ก็มีนะ ถ้าจะมาเพื่อลักษณะอย่างนี้นี่ไม่ต้องมาโยมนะเพราะว่ากรรมฐานนี่ไม่ใช่ความดับทุกข์
ครับ
มาเพื่อที่จะดับทุกข์คือดับปัญหาอย่างน้อยวุ่นวายจากที่บ้านที่ครอบครัวมา
อ๋อ
มาเข้าวัดแล้วก็มานั่งสมาธิเดินจงกรมจิตใจมันสงบขึ้นนั่นคือทุกข์มันลดลง
อ๋อครับ
ถึงแม้ว่ามันจะดับไม่ได้
ครับ
นะแต่ว่าใจก็เบาขึ้นมันก็ทุกข์มันก็ปรากฏน้อย
โอ้ครับ
นะถึงแม้ว่ามันจะไม่หายขาดแต่ว่ามันก็มีน้อยปรากฏน้อย
ครับ
เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์
ครับ
ในเวลาที่เราบอกว่าเรามีความสุขก็ไม่ได้หมายความว่าทุกข์ของเราจะไม่มีนะ
โอ้ครับ
ทุกข์ของเรามันก็มีอยู่หรอกแต่ว่ามันปรากฏน้อย
ครับ
อ่าความสุขมันปรากฏมากกว่าความทุกข์เพราะฉะนั้นจึงเรียกเวลานั้นเรามีความสุข อ่าอย่างเช่นตอนนี้เราเบิกบานแจ่มใสนี่นะเราก็คิดเราบอกว่าเรามีความสุขแต่แต่จริงๆแล้วทุกข์มันก็มีแต่มันปรากฏน้อยมันไม่ปรากฏ
อ๋อ ครับ คือจริงๆไม่น่าจะเรียกว่าความสุข
มันก็อยู่ในตัวนี่แหละนะ
น่าจะบอกว่ามันทุกข์น้อย
อ่ามันทุกข์น้อยจริงๆเรียกว่าทุกข์น้อย
อ๋อความจริงมันเป็นทุกข์น้อยหน่อย
จริงๆมันทุกข์น้อยหน่อยแต่เมื่อไหร่ที่
ครับ
ความทุกข์มันปรากฏมาก
ครับ
ความสุขมันปรากฏน้อยเราก็เรียกเวลานั้นว่าเรามีความทุกข์แต่ความสุขก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็อยู่เหมือนกันนี่แหละแต่มันปรากฏน้อย
ครับ ครับ โอ้ ครับ
คือลักษณะของชีวิตจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าในการใช้ชีวิตนี่มันก็คล้ายๆกับการที่เอาแผ่นหินเนี่ยนะ
ครับ
แผ่นหินบางๆเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กสไลด์บนผิวน้ำเหมือนนะ
อ๋อ ที่ว่าโยนฟิวฟิวฟิว
อาโยนแล้วมันก็สไลด์ตุ๊ดๆๆฉลับอย่างนั้นแหละสไลด์สลับละอย่างนั้นการที่แผ่นหินกระทบน้ำถือว่าเป็นความทุกข์ <coughs>
ฉลับอ่ะ ครับ ครับ
ลอยขึ้นไปบนอากาศถือว่าเป็นความสุข
อ่าเปรียบเทียบ
แต่ก็มันก็อนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ไม่ได้สุขตลอดไปไม่ได้ทุกข์ตลอดไป
ครับ
เมื่อมันลอยขึ้นแล้วมันก็ลงอีก
ครับ
นะทุกสุขทุกสุขปะปนกันไป
โอ้ครับ
แต่ที่สำคัญก็คือว่า อย่ายอมแพ้ง่ายๆคืออย่ายอมจมน้ำง่ายๆ
ครับ โอ้ครับ
ไปให้สุดแรงเหวี่ยง นะค่อยจมนะอย่ายอมแพ้กับทุกข์กับกับการใช้ชีวิตนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น้
ครับ อ๋อเป็นอย่างนั้น ครับ ครับ โอ ครับ
บางคนนี่ทนได้ทนทุกข์ได้สุขทุกข์ทนได้ มีความเพียรพยายามไม่ต้องจมน้ำข้ามฝั่งไปเลยก็มี
โอ
เนาะ
้
ข้ามฝั่งแม่น้ำไปเลยไม่ต้องจมน้ำนะ
ข้ามฝั่งนี่เปรียบเทียบเหมือนกับผลที่สุด
ผลที่สุด
แหมพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับพูดเรื่องทุกข์นี่ก็ดีแล้วครับตอนนี้นะครับน้ำท่วมนะครับหลายๆท่านที่อาจจะได้มีโอกาสดูทีวีอยู่นี่อาจจะนั่งดูอยู่เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำมาน้ำมันรอบบ้านพอจะมีไฟฟ้าก็ได้อาศัยดูทีวี
เจริญพร
ข้าวในนาก็จมน้ำหมดแล้วปีนี้คงเสียหายเยอะคงเป็นหนี้เป็นสินเยอะอยากจะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วยให้ธรรมะกับญาติโยมหน่อยครับ
เจริญพร เจริญพร สำหรับเรื่องน้ำท่วมนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจนะ
ครับ
อาตมาอยากจะบอกว่าการที่น้ำท่วมนี่เพราะว่าเป็นการที่มนุษย์ไปเบียดบังธรรมชาติ
โอ้ครับ
นะธรรมชาติก็เลยลงโทษ
ครับ
นะก็เลยต้องมีเหตุการณ์อุทกภัยอย่างนี้แต่เมื่อเหตุการณ์อุทกภัยมันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็แก้ไขเท่าที่แก้ได้
ครับ ครับ
การที่เราสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียบ้านช่องสูญเสียอะไรต่างๆไปนี่มันเป็นการสูญเสียภายนอกเราก็ทุกข์พออยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้ทุกข์ใจมันเกิดขึ้นอีก
โอ
นะพยายาม้ทำใจให้สงบ
ของมันยังไงก็เสียอยู่แล้ว
ให้นึก ยังไงก็เสียต้องพิจารณาว่าต้องพลัดพรากจากของรักของหวงเป็นธรรมดา
แล้วใจเรายังจะไปทุกข์อีก
ใจยังเป็นทุกข์อีกนะเพ้ราะฉะนั้นการที่เราสูญเสียสิ่งของสูญเสียบ้านเรือนสูญเสียการสัญจรอะไรต่างๆเลยนะ
โอ ครับ
มันก็ทุกข์มากอยู่แล้วเจ็บพออยู่แล้วเหมือนกับลูกศรที่เราโดนลูกศรยิงมาหนึ่งดอก
ครับ
แต่ถ้าเราไปใจเราเป็นทุกข์ยึดมั่นถือมั่นไม่น่าเลยไม่น่าเลยอยู่อย่างนั้นแหละไม่นึกถึงความอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเลย
ครับ ครับ
ใจเราก็จะไปยึดกับสิ่งนั้นแล้วก็จะเป็นทุกข์ไปอีกเหมือนลูกศรยิงมาอีกหนึ่งดอก
คราวนี้เรายิงเอง
อ่าเรายิงเองเลย
เหมือนว่าโดนอะไรอ่าโดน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 ลูกดอกแล้วก็คราวนี้เอามีดแทงตัวเองซ้ำเข้าไปอีกโอ
นะ อ่ามีแทนตนเองซ้ำแทนที่จะถอดลูกศรออกก็ไม่ถอด
้ ครับ
นะอันนี้ซ้ำเติมตนเองก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเสียแล้วก็เสียไป
โอ้ครับ ครับ
นะอะไรที่มันแก้ไขกลับคืนมาไม่ได้ก็อย่าไปอาลัยอาวรณ์มันมาก
ครับ
นะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมาก
ครับ
นะให้ ตั้งสติดีๆแล้วก็ให้กำลังใจตนเองถ้าไม่มีใครให้กำลังใจทำเท่าที่ทำได้
ครับ โอ้ครับ
นะทำเท่าที่ทำได้ในตอนนี้นะเจริญพร
ครับ ก็อันนี้ก็อยากจะเหมือนกับว่ามันในชีวิตคนเราหรือว่าถ้าถ้าเราอายุมากหน่อยเราเกิดทันวิกฤตการณ์ในช่วงต่างๆนะครับบ้านเราเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะน้ำท่วมนะ
อาเจริญพร
ปัญหาของบ้านเราหรือแม้กระทั่งว่าเออ วิกฤตเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
เจริญพร
ไม่มีภัยธรรมชาติแต่วิกฤตเศรษฐกิจบางคนก็หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวยังไม่เท่าไหร่เป็นหนี้อีก
เจริญพร
หลายคนอาจจะคิดฆ่าเคยผ่านวินาทีที่จะฆ่าตัวคิดฆ่าตัวตายมาแล้วแต่ไม่ได้ทำวันนี้เราก็ยังอยู่กันได้
เจริญพร ยังอยู่กันได้นะเพราะฉะนั้นประเทศไทย้เรานี่ผ่านพ้นวิกฤตการณ์อะไรต่างๆมาเยอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มีสติก่อนเพราะว่าสตินี่เป็นที่มาของธรรมะทุกอย่าง
โอ ครับ ครับ
เมื่อมีสติดีแล้วอย่างอื่นก็จะตามมานะ
โอ้ครับ
มีปัญญาตามมามีความกรุณาความพยายามช่วยเหลือมีน้ำใจต่อกัน
ครับ
นะก็จะเป็นคนที่เก่งด้วยแล้วก็ดีด้วยคือวันวันเราก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งก็ต้องจากกัน
ครับ
ถ้าเราไม่จากเขาเขาก็ต้องจากเรา
โอ้ครับ
เป็นเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วนะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยว่าจะจากกันเมื่อไหร่
ครับ ครับ
นะอันนี้เหตุปัจจัยคือเป็นไปตามเหตุปัจจัยคือน้ำท่วมเพราะเหตุคือน้ำท่วมก็เลย
ครับ
ต้องจากกัน
โอ
จากทรัพย์สินเงินทองหรือจากคนที่รักอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์ไปยึดมั่นอะไรมากมายนักเสียแล้วก็เสียไปหาใหม่
้ ครับ ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆอย่างที่อาตมาเคยบอกตั้งแต่แรก
ครับ
นะดูแลสุขภาพดีๆมีสติปัญญาทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวก็หาได้นะเจริญพร
ทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ
ทั้งร่างกายและจิตใจด้วยเจริญพร้
โอ ครับ แหมเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปณโอกาสนี้แหละครับ
เจริญพร